โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบห้าอาร์เซนอลหกสิบเอ็ดแต้มจากการชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้สี่นะครับเกมล่าสุดบุกถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาหกต่อศูนย์ครับสภาพทีมอาร์เตต้าไม่มียูเลียนทิมเบอร์นะครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของโทมิยาสึกับซินเชนโกที่เหลือเนี่ยสิบเอ็ดคนแรกต้องเดาใจการจัดทัพเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวมีโปรแกรมแชมเปี้ยนลีกกับปอร์โต้กลางสัปดาห์ด้วยนะครับประตูดาบิดรายาเกมรับไว้ซาลีบากาเบรียลมากาเยสคีวีออนะครับด้านกลางน่าจะยังใส่จอร์จินโยโอเดกาดกับดีคันไรนะครับส่วนแนวรุกบูโยซาก้ากาเบรียลมาเตเนลี่คายฮาวเวสโดยมีเรียนโดทอสซากับกาเบรียลเชซุสเป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดยี่สิบหกแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สิบห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลซีมาสองต่อสองนะครับโทมัสแฟรงค์หมดสิทธิ์ใช้งานเบนมีกับบริยองเอ็มบิวโมนะครับคืนวันนี้ประตูเป็นมาร์คเฟกเคนเหมือนเดิมครับเกมรับก็นาธานคอลลินคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับด้านกลางนำโดยวิทาริยาเนลครับมีคริสเตียนนอร์กาดโอโชอัลโกชุกวูออนเยกาครับแนวรุกก็ยอนวิซ่ากับเอวานโทนี่โดยมี นิวเมาเปก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับนัดแรกเจอกันอาร์เซนอลบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แน่นอนก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเป็นต่อเยอะมากนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไปไปมามาฟอร์มกลับแย่นะครับห้า สี่นัดหลังสุดแพ้ไปถึงสามครับส่วนอาร์เซนอลชนะในลีกมาเจ็ดเกมติดยิงไปสามสิบเอ็ดลูกนะครับค่าเฉลี่ยต่อนัดเกินสี่ประตูแม้ว่าอาร์เซนอลจะมีเกมกับปอร์โต้รออยู่กลางสัปดาห์ครับแต่พี่เจตก็มองว่าพรีเมียร์ลีกก็สำคัญนะครับอาร์เตต้าแม่ก็เน้นในพรีเมียร์ลีกไม่ต่างจากแชมเปี้ยนลีกครับนี่เป็นโอกาสที่อาร์เซนอลจะขึ้นจ่าฝูงก่อนด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแมนซิตี้ลิเวอร์พูลจะเล่นวันอาทิตย์ครับดังนั้นเกมแบบนี้อาร์เซนอลชนะขึ้นจ่าฝูงเลยครับวัดใจอาร์เซนอลนะครับพี่เจตมองว่าชั่วโมงนี้เบรนท์ฟอร์ดต้านไม่อยู่ครับประตูแรกมาไวไหลแน่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้ครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย